เช้านี้ฝ้ายตื่นมาพร้อมกับเจ้านายตัวน้อย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาชาช่าออกไปเที่ยวบางแสนกัน เย้ เริ่มต้นการเดินทางแบบชิลๆ ชาช่าเพิ่งเคยออกจากบ้านครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยค่ะ เดินทางไม่ไกลใช้เวลาแป๊บเดียวก็ถึงบางแสนแล้ว จุดแรกของเราในวันนี้เราแวะกันที่ร้านกาแฟ Triple N บางแสน ร้านนี้มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเพียบเลย แถมกาแฟก็ดีมากๆอีกด้วยค่ะ Triple N บางแสนเป็นร้านกาแฟสไตล์ coffee truck ที่ตั้งอยู่ริมทะเลหาดวอนนภา นอกจากกาแฟอร่อยๆแล้วบรรยากาศริมทะเลและมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ยังทำให้ Triple N บางแสนเป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาด
นวดเลยอยากกลับบ้านนะ
เรามาต่อกันด้วยมื้อเช้าที่อยู่ข้างๆกันเลย หอมทองฟู้ดทรัค ร้านอาหารเช้าสไตล์ฟู้ดทรัค จุดเช็คอินยอดนิยมสำหรับคนรักอาหารเช้าและบรรยากาศทะเล ที่นี่มีเมนูอาหารเช้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโจ๊ก ข้าวต้ม ไข่กระทะ หรือขนมปังปิ้ง ทุกจานถูกเตรียมด้วยวัตถุดิบสดใหม่เพื่อให้คุณได้สัมผัสรสชาติที่อร่อยและลงตัว ลองจินตนาการถึงการนั่งรับประทานอาหารเช้าริมทะเล ฟังเสียงคลื่นและสัมผัสลมทะเลที่พัดผ่าน มันคือประสบการณ์ที่คุณหาได้ที่หอมทองฟู้ดทรัคเท่านั้น นอกจากอาหารอร่อยๆแล้ว บรรยากาศริมทะเลและมุมถ่ายรูปเก๋ๆก็ยังทำให้หอมทองฟู้ดทรัคเป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาด
Nice.
นั่งกินลมชมวิวเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อเลยค่ะ ฝ้ายกับชาช่าก็มาแวะถ่ายรูปเช็คอินกันที่ร้าน Hidden Lab ร้านนี้ดีไซน์เก๋ไก๋มุมถ่ายรูปสวยทุกมุม และแน่นอนชาช่าก็ขอแจมด้วยเหมือนกันค่ะ ร้าน Hidden Lab เคยเป็นโรงแรมเก่ามาก่อนค่ะ หลังจากนั้นถูกปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นคาเฟ่ที่ผสมผสานความดิบของโครงสร้างเดิมกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เมนูเครื่องดื่มที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งกาแฟหอมกรุ่น ชา และเครื่องดื่มสดชื่นอื่นๆที่พร้อมเสิร์ฟคู่กับเบเกอรี่อร่อยๆ วันนี้ฝ้ายสั่งเลมอนครีมพายเค้กและอเมริกาโน่ยูสุพรีเมียม สำหรับใครที่ไม่ใช่สายหวานต้องลอง2เมนูนี้เลยค่ะ รสเปรี้ยวอมหวานอร่อยชื่นใจสุดๆ สำหรับสายถ่ายรูปที่นี่ก็มีมุมเก๋ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำเก่าที่กลายเป็นแลนด์มาร์ค ถึงบางแสนแล้วจะพลาดเขาสามมุกได้ยังไง วิวที่นี่สวยมาก ต้องขอพูดเลยนะคะว่าการออกแบบจุดชมวิวของที่นี่เนี่ยไม่เชยเลย มีความทันสมัยและดีไซน์เก๋มาก นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
ปิดท้ายวันนี้กันที่ร้านริมเลเฮาส์บางแสน ที่นี่คือโฮมคาเฟ่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนมานั่งเล่นที่บ้านเพื่อน บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง นอกจากอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆแล้ว ที่ริมเลเฮาส์ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่สร้างสรรค์ให้ได้ทำกันอีกด้วยค่ะ เช่นวาดภาพบนผ้าใบและร้อยลูกปัด ให้คุณได้ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการผ่านงานศิลปะกันค่ะ เมนูอาหารที่นี่ก็มีความหลากหลายและรสชาติอร่อย พร้อมกับเครื่องดื่มที่สดชื่น ทุกจานทุกแก้วถูกเตรียมไปด้วยความพิถีพิถันค่ะ
Wow.
ทริปนี้ไม่เพียงแค่ฝ้ายได้พักผ่อน แต่หนูชาช่าก็ดูแฮปปี้สุดๆ ถ้าคุณอยากสัมผัสความสุขแบบนี้ก็ลองพาสัตว์เลี้ยงของคุณไปเที่ยวบ้างนะคะ พวกเขาคงอยากจะออกไปเที่ยวบ้างเหมือนกับเรานั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับใครมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนอยากให้ฝ้ายไปก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูได้นะคะ บ๊ายบาย